สวัสดีครับท่านผู้ชมชาวไทยทุกๆท่านครับ วันนี้รายการ Stories About Thailand และที่นี่ไทย ยู เอส เอ นำสิ่งพิเศษสุดมาให้กับท่านผู้ชมทุกท่านครับ นั่นก็คือกรุงเทพมหานครของเราได้รับรางวัลอันดับหนึ่งของ The Best Destination in Asia จากหนังสือ Condé Nast Traveler ครับ ซึ่งเป็นหนังสือท่องเที่ยวที่มีผู้อ่านมากที่สุด และมีกลุ่มเป้าหมายเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ทั้งในทวีปอเมริกาและยุโรปครับ ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานี้ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา คุณวีรศักดิ์โคสุรัตน์ พร้อมทั้งท่านรองผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ด้านสื่อสารและการตลาด คุณจุฑาภรณ์ เรืองรณอาสา และคณะ ได้ให้เกียรติมารับรางวัลด้วยตัวเอง เนื่องจากเป็นความสำเร็จในการวางแผนงาน การทำงานของการส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยเราครับ คุณไพโรจน์ ปักษาสิน ที่ปรึกษาและพิธีกรกิตติมศักดิ์ของรายการเรา ก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์ท่านรัฐมนตรีวีรศักดิ์ตัวต่อตัวกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมไพโรจน์ ปักษาสินพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการที่นี่ไทย ยู เอส เอ นะครับกับ Story About Thailand ก็ทุกท่านคงจะทราบดีว่าตอนนี้สถานการณ์บ้านเราถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยดีนัก แต่สิ่งหนึ่งก็ยังทำให้พวกเราดีใจและภูมิใจสำหรับการท่องเที่ยวถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทางการเมืองเข้ามา แต่ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีว่าขณะนี้เราได้รับรางวัลเป็นปีที่ แปด จากนิตยสารการท่องเที่ยว Condé Nast Travel Reader Choice Award นะครับ ซึ่งให้รางวัลนี้กับกรุงเทพมาเป็นปีที่ แปด แล้วนะครับ Bangkok the best city of Asia วันนี้ผมมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะได้พบกับบุคคลสำคัญที่สุด จะถือว่าเป็น leader ขององค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้นะครับบุคคลท่านนี้คือคุณวีรศักดิ์โคสุรัตน์นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ซึ่งวันนี้เดินทางมารับรางวัลด้วยตัวเองนะครับ กับคณะทีมงานขององค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณจุฑาภรณ์เริงรนอาสานะครับวันนี้ทั้งสองท่านก็อยู่ที่นี่แล้ว เดี๋ยวเราจะได้ฟังความเห็นและความสิ่งต่างๆ ซึ่งท่านได้มาวันนี้แล้วก็ได้พูดให้พวกเราฟังนะครับ ว่าจริงๆแล้วการท่องเที่ยวบ้านเราเนี่ยยังไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเราซึ่งอยู่ในอเมริกาคิดกันนะครับ สวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ สวัสดีครับคุณอาสาครับครับ เป็นไงครับทริปนี้เหนื่อยไหม
ก็ต้องถือว่าเดินทางมาเพื่อมารับรางวัลโดยเฉพาะแล้วก็กลับเลย เพราะนั้นก็ต้องถือว่าเหนื่อยพอสมควรเพราะไม่มีเวลาได้พักผ่อนครับ
ครับ ครับฮะ คิดว่าปีนี้เป็นปีที่แปดก็น่าชื่นใจนะครับสำหรับกรุงเทพบ้านเรา
ครับ ต้องถือว่า
จะเป็น นะ
ต้องถือว่ารางวัลนี้เนี่ยไม่ใช่รางวัลสำหรับผมไม่ใช่รางวัลสำหรับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเท่านั้นแต่เป็นรางวัลของของคนไทย นะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าการประกาศกรุงเทพเป็นเรื่องของชาวกรุงเทพคนอย่างอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วการประกาศรางวัลของ Condé Nast ซึ่งถือว่าเป็นนิตยสารทางด้านการท่องเที่ยวที่มีขนาดใหญ่มากในตลาดสหรัฐ แล้วก็เขาเป็นเจ้าของนิตยสารอีกหลายฉบับมากเหลือเกินอย่างเช่น Vogue นะครับ
ครับ ครับ
หรือว่าจะเป็น The New Yorker
ครับ
นะฮะ อีกหลายๆฉบับเลย Golf Digest เนี่ยก็ของเขาทั้งสิ้น นั้นเนี่ยเป็นการทำให้คนทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดสหรัฐมีความเชื่อมั่น ในศักยภาพของประเทศไทยและคนไทยเพราะจริงๆแล้วทรัพยากรทางด้านการท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยไม่ได้อยู่ที่วิวสวย
อืมอืม ครับ
หาดดี
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าของถูกแต่อยู่ที่การมีคนไทยเพราะอะไรฮะเพราะคนไทยนั้นเนี่ยมีสิ่งที่พวกเราเรียกกัน
ครับ
ว่ามีความ มีอัธยาศัยมีน้ำใจไมตรี
ครับ
ซึ่งฝรั่งแล้วถือว่า hospitality เนี่ยเป็นสิ่งที่เอาเงินซื้อไม่ได้สอนก็ไม่ได้
ครับ ครับ
จ้างมาให้ทำอย่างนั้นก็ไม่ได้แต่เป็นสิ่งที่ต้องมาจากข้างในหัวใจของคนไทยคนไทยอาจที่เมืองไทยอาจจะไม่ได้ถนัดในเรื่องการใช้ภาษา
ครับ ครับ
แต่ว่าไปซื้อขนมกับคุณป้าคุณยายคุณลุงที่ไหน แกพูดภาษาไม่ได้ครับแต่แกมีความพยายามที่จะช่วยเหลือ
อืม
แกจะมีความจริงใจในการที่จะต้อนรับขับสู้คนที่มาเยี่ยมเยือนของแบบนี้ต่างหากที่เป็นที่เป็นหัวใจสำคัญเป็นองค์ประกอบที่ใหญ่ที่สุดของการที่ทำให้เราเนี่ยได้รับความประทับใจ
อืม
จากผู้ที่ไปเยี่ยมหรือเคยไปเที่ยวประเทศไทยมา
หลังจากที่ได้พูดคุยกับท่านรัฐมนตรีแล้ว ท่านก็เดินทางไปรับรางวัล The Best Destination in Asia จากหนังสือ Condé Nast Traveler ซึ่งจัดขึ้นที่ห้องสมุดประชาชนบนถนน Fifth Avenue นิวยอร์กซิตี้ครับ เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งที่ผู้จัดงานไม่อนุญาตให้นำวิดีโอเข้าไปถ่ายทำครับ แต่เราก็ยังได้ภาพสวยงามจากคุณไพโรจน์ ปักษาสิน ซึ่งเป็นสื่อมวลชนของไทยเพียงท่านเดียวที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในงานครับ
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ ห้องสมุดประชาชนบน Fifth Avenue กับ สี่สิบสอง Street นะครับ เราก็มา แสดงความยินดีกับชาวไทยทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะชาวกรุงเทพนะครับ ได้ The Best of Asia นะครับ เป็น เมืองที่น่าท่องเที่ยวที่สุดใน ทวีปเอเชียครับ บรรยากาศข้างในก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับ คุณวีรศักดิ์โคสุรัตน์นะครับ แล้วก็ยังมีท่านผอของนิวยอร์กคุณบังออนรัตน์นะครับ แล้วก็มีท่านรองผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ซึ่งบินมาจากตรงมาจากเมืองไทยเลยนะครับ มาช่วยร่วมกันเฉลิมฉลองความสำเร็จในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับชาวไทยทุกๆท่านเราไปชมบรรยากาศข้างในกันครับ
ภายในงานเลี้ยงมีแขก วี ไอ พี สำคัญสำคัญหลายท่าน นักธุรกิจคนสำคัญต่างๆ ดาราจอเงินและจอแก้ว มาเป็นสักขีพยานและร่วมแสดงความยินดีกันครับ ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทุกๆคนรู้จักเมืองไทยครับ
Honor for them. I think it's pretty incredible. Uh, I mean, the obviously the readers were all the people that voted, so the people that have been there and experienced it. And I mean, just to be nominated in the categories at from this magazine at this high of an echelon of a crowd is is pretty amazing. So um, congratulations to Bangkok. That's amazing. <laughs>
Well, congratulations, people of Thailand. Bangkok rocks. Um, it's a place to be.
Good. So when you've been there, you went to Bangkok?
Just for a brief moment, we really went to the beaches in Phuket and, you know, did the touristy thing.
Great. What about um what do you think about Thai people?
They're so lovely and so sweet, and I got, I just, they made you feel so welcome and so honored, you know, just to be there. We spent many, many hours on the beach getting massages, and, and I learned to say, um, ขอบคุณครับ
ครับครับตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่กับท่านรองผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ด้านสื่อสารและการตลาดนะครับ ท่านรองผู้ว่าได้มาอยู่ที่นี่มารับรางวัลเป็นตัวแทนของคนไทยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับ ท่านรองผู้ว่าจุฑาภรณ์เรืองรณอาสานะครับ ได้มาอยู่กับเราแล้วที่นิวยอร์กท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีความรู้สึกยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นปีที่แปดแล้วที่
ค่ะ
ประเทศไทยเราโดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ยได้รับรางวัลได้เป็นนะวันนี้ได้เป็น The Best of Asia
ค่ะ ก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยเนี่ยนะคะ ในนามของคนไทยทุกคนค่ะ เป็นผู้มารับรางวัลนี้นะคะ ก็เป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยเราทุกคนเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านเราหรือว่าอยู่ที่ในอเมริกานะคะ ที่ว่ากรุงเทพของเราเนี่ยได้รับรางวัลเป็น The Best Destination in Asia ติดต่อกันมาเป็นปีที่แปดแล้วค่ะ
Thank you so much. Well, of course, our readers voted it the best um, uh, city in Asia, so it's the um, it's a democracy, the vote.
อืม
And uh, I, I was in Bangkok, I guess, about ten years ago, and if I could sort of uh, guess as to why they voted it that way, I think I would say that it's for the um, wonderful location, for the uh, great hotels you, you guys have in, in Bangkok.
อ่า อ่า
I mean, the hotels are just, you know, unsurpassed.
Amazing.
They're, uns- uh, uh, they're just amazing. Um, the great food one can have in Bangkok,
Yes.
the monuments, the temples, the street life.
Mm-hmm.
I mean, I just think there's, um, there's nothing not to like in Bangkok. So um,
Great.
I think you guys really deserve it. It's just a, it's a great pleasure for me personally that, that you won. So I remember sitting at the terrace of the Oriental Hotel in Bangkok, and um,
Mm-hmm.
And the air was quite polluted, but I remember thinking this is the most wonderful smell. It was so sort of exotic, and uh, the bo- and the boats were on the river in the morning,
On the river, Chao Phraya River, yes.
and I, ju- I just uh, I just was transported. So I, I can't wait to be back.
Okay, that's very nice.
<laughs> Congratulations to Thailand and to Bangkok for winning the best city in Asia from the readers of Condé Nast Traveler. Thank you.